ฝนตกอีกแล้วครับผม โอ้วันนี้นะ วันก่อนนะผมมาตีตัวนี้ครับคือ ปลาขึ้นน้ำเยอะมากครับแต่ว่าน้ำมันขุ่นไว้นะวันนี้น้ำดีแล้วครับ พอน้ำดีปุ๊บไม่มีปลาขึ้นน้ำเลย เป็นซะแบบนี้ครับหมาย เดี๋ยวลองดูครับ กัดลูกปลาตรงไหน กัด อยู่ปะ อยู่ เช็คเบาๆนะครับสายอย่าเช็คแรงนะครับ คือพอค่อยๆกอเช็คนะครับเพราะว่าอุ้ย หลุดพอดีเลยโอ้โห คนนี้ติดเบ้าตาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่ถังเลยนะครับเพราะว่า นี่ครับกัดเป็นแรปเตอร์นะครับ นี่ครับปลามีไซส์ป๊อกๆกันเลยเห็นไหมครับ ว่าได้มา4ตัวแล้วครับผมไซส์มินิมินิ คือเป็นปลาที่ไซส์ค่อนข้างจะเล็กนะครับ ก็ แรปเตอร์จะเหมาะสุดนะครับเพราะว่า คือการที่เราใช้เหยื่อตัวน้อยนะบอกได้คำเดียวว่าเก็บได้ทุกไซส์นะครับ นี่ครับผม แรปเตอร์นะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ วัดปลาติดง่ายๆครับผมไว้ใจได้ ใบเคาะครับผม ฝนตกแล้วเนี่ย สุดยอดครับผม เช็คก่อน น้ำขึ้นเนาะ คือตอนนี้นะ น้ำมันขึ้นทุกคลองเลย ขนาดคลองตามซอยก็น้ำมันยังขึ้นเลยนะครับเพราะว่าน้ำคลองมันเริ่มท่วมแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตีลองหน่อย ซัมเปิลก่อน หมายนี้เนี่ยผมเคยได้ตัวเยอะนะตอนน้ำขึ้นอ่ะ เฮ้ยกัดแล้ว ปลาค่อย ปลา นี่ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่ หลุดนะครับ นี่ สะบัดหลุดเฉย เลอะ <laughs> กัดง่ายนะครับบอกได้คำเดียวตอนน้ำขึ้นนะครับ ก็หาตีตามน้ำขึ้นครับที่สะบัดนะครับคือสังเกตว่าถ้าเหยื่อมันติดพวก กิ่งไม้แน่นๆนะครับแล้วตัวเบ็ดมันให้ตัวไม่ได้ครับปลามันจะสะบัดหลุดได้นะครับ ก็เป็นเม่นแคะนะครับ นี่ เวลากัด ข้อดีคือว่าตัวเบ็ดสะบัดหลุดจาก body นะ ก็ยามเช้าเลยเพราะว่าลองแวะมาดูนะครับเห็นน้ำมันขึ้นก็เลยลองเข้ามาดูนะครับก็ได้เรื่องนะครับเพราะว่าเวลาน้ำขึ้นปุ๊บปลามันจะขึ้นตามชายนะ หาตีได้เลย ไม่ผิดหวังครับผม เม่นแคะ เฮ้ยเฮ้ย มีปลาเห็นนะช่องน้ำไหล แต่ว่ายังไม่ดับเครื่องนะครับดูตัวใหญ่เปล่า เชียงมาหมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็ ไล่หมาไล่คนเนี่ย เฮ้ย กัดไม่โดนกัดแล้ว กัดแล้ว วัดแล้วนะ <laughs> เฮ้ยอ้วนตับเลย เห็นไหมมันวันนะครับคือปลา มันว่ายวันๆครับ หรือไม่ก็กำลังนะครับกำลังจะจับคู่ คือเห็นตัวเลยอะไม่เห็นตัวหรอกเห็นปลามันวันนะครับ แบบนี้ ไม่เข้าท่านะครับเพราะว่าผมได้มาบ่อยครับ มันเป็นปลาช่อนครับ ส่วนมากจะเป็นปลาช่อนนะครับที่แบบ ว่ายหญ้าวันๆนะครับ นี่ครับอ้วนตับเลยนะครับตัวนี้ จะเป็นเม่นนะครับถ้าหมามันรกหน่อยผมจะหยิบเม่นมาใช้แล้วเพราะว่า คือมันเอาไว้ลุยๆหน่อยนะครับแล้วเขย่านะครับ เม่นแคะครับสีดำสีดำอีกแล้วเต็มปากเลย กับสภาพใหม่ที่มันแบบ ท้องน้ำติดร่องน้ำแบบเนี้ยปลามันชอบนะชอบขึ้นนะครับก็ลองหาดูได้ครับ ยิ่งช่วงนี้แหละน้ำท่วมครับตอนนี้ หาตีตามหมายน้ำท่วมได้ผลดีมากเลยเม่นยางแคะครับ วัดเป็นติดครับผม สุดยอดครับผม